สวัสดีพี่เพื่อนครับวันนี้คนค้นพระพิเศษครับ อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สี่เจ็ดเจ็ด นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับนี่มีทั้งหมดยี่สิบรายการนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับคมนะครับลึกนะครับ สมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปสมเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นพระล่วงนั่งนะครับ พระล่วงนั่งนะครับเก่าครับสนิมออกแดงๆเลยนะครับ พระล่วงนั่งนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นพระแผงตัดนะครับกุณาดูนะครับนะครับ ตัด พระแผงตัดนะครับ หมายเลขห้าครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ฐานมีรอยจานนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หลังยันนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับกระไหลทองนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะครับ รูปถ่ายยืนหลวงปู่ศุขนะครับ ภาพชัดนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ หลวงพ่อโตปลุกเสกนะครับ เหรียญยังสวยนะครับ หลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเงินปีสิบหกนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ เป็น พระพรหมสี่หน้านะครับ เหรียญพรหมสี่หน้านะครับ เล่มด้านหลังมีรอยจานนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ สภาพใช้นะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ สิบสี่นะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช่างให้นะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับ หมายเลขสิบหกนะครับ เป็นพระหูยานนะครับ เนื้อชินครับ สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ เป็นปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่หลวงปู่โต๊ะนะครับ สิบเก้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ ยี่สิบก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเหมือนกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมสภาพสวยนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ